สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลดโปรแกรมกันนะครับ เราจะยกตัวอย่างด้วยโปรแกรม Camtasia 2019 นะครับ เรากดนี่แล้วเราก็ต้องกดกระจายนะครับ กดที่ X ท่าน here นะครับ นี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดตกลง ดาวน์โหลด ถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่าเราต้องกดตกลงนะครับ กดยอมรับ จากนั้นก็รอสักพักนะครับ นี่ท่านี้ก็ได้แล้วครับ เราโหลดโปรแกรม Camtasia ได้แล้ว จากนั้นเราก็จะต้องโหลดโปรแกรม Camtasia Studio ที่ 7 นะครับ กด กระจายนะครับ เริ่มกดกระจาย กดโอเค รอสักครู่นะครับ นี่ ถ้ามันขึ้นอะไรแบบนี้เราก็ต้องกดโอเคนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ท่านี้ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการดาวน์โหลดโปรแกรม Camtasia นะครับ ขอบคุณครับ